สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ทั้งสี่ฮานอยเนาะ ประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกห้า เฉพาะกิจพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ แปด กับ ห้า ก็ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก แปด เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด อีตัวแปดเนี่ยมันตก แปด ห้า ไปนะ หนึ่งก็ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด สามตัวก็ แปด ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า แปด เนาะ ก็จับเอาหัวมันซื้อเอาเนาะ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ หก ตัวรองก็คือ สอง กับ แปด เนาะ ก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เนาะ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก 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 แปด สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก ก็ซื้อตามที่เราขีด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 ไว้น่ะนะ สามตัวก็ สาม แปด หก สาม หก ศูนย์ หก หก สี่ สอง แปด หก แล้วก็ สอง หก ศูนย์ ต่อไปเป็นปกติ ปกติตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ แปด นะคะ ศูนย์ ก็ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า หก ก็ หก หนึ่ง หก ห้า หก แปด หก เก้า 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 หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด เนาะ สามตัวก็ ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก แปด หนึ่ง ห้า หก เก้า แล้วก็ เก้า หก แปด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสี่แนวทางเนาะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สอง กับ ห้า นะคะ ก็ สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า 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 หก ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก แปด ห้า หก แปด แล้วก็ หก แปด ศูนย์ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางนะคะ ทั้งเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะ ถ้าไม่ชอบแนวทางของเรานี่ก็รูด ศูนย์ หก แปด เด้อ ทั้งสี่แนวทางเนาะรูดรวมนะคะ แต่แล้วว่าเราก็วางตัวเด่นไว้ให้แล้วแหละเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ เร็วปันกรรมนิดหนุ่มไหมล่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ วันนี้วันพระใหญ่เนอะ วันวิสาขบูชาไปทำบุญทำทานกันหรือยัง ทำบุญมาแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเนอะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ